วันนี้ Power Buy จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับตู้เย็นแบบ Multi Door จาก TOSHIBA รูปลักษณ์สวยหรูและยังประหยัดไฟแบบอินเวอร์เตอร์ด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตู้เย็น 4 ประตู TOSHIBA แบบ Multi Door ความจุขนาด 16.7 คิว พื้นที่ภายในกว้างที่สามารถจุอาหาร เครื่องดื่ม ผักและผลไม้ได้จำนวนมาก พร้อมชั้นวางกระจกนิรภัยที่แข็งแรงและทนทาน สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน TSmartLife สั่งงานตู้เย็นได้ทุกที่ทุกเวลา เย็นทั่วถึงด้วย Surrounding Cooling ลมกระจายความเย็นถูกส่งออกมาจากช่องด้านหลัง พร้อมช่องแช่เย็น Flexible Zone สามารถปรับแต่งอุณหภูมิได้ 3 โหมด และ Moisture Zone ที่ปรับระดับความชื้นได้อย่างเหมาะสม เพื่อการจัดเก็บอาหารที่หลากหลายค่ะ สั่งงานที่ตู้เย็นได้อย่างง่ายดายด้วยแผงควบคุมแบบสัมผัส แสดงผลแบบดิจิทัล เพื่อควบคุมอุณหภูมิในตู้เย็นได้อย่างง่ายดายด้วยค่ะ มั่นใจทุกครั้งที่เปิดตู้เย็นด้วยระบบกำจัดกลิ่น Pure BIO ที่จะปล่อยประจุในช่องแช่แข็งและช่องแช่เย็น ที่จะดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์พร้อมถนอมอาหารไปในตัว และยังมาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปี คอมเพรสเซอร์ 10 ปีค่ะ สามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขานะคะ